ใจดีไม่ใช่การฝืนยิ้ม ไม่ใช่การยอมคน แต่คือการฟังเสียงของตัวเองให้ลึกขึ้น ลองหลับตา หายใจเข้าเบาๆ แล้วถามตัวเองอย่างอ่อนโยนว่า วันนี้ใจฉันเหนื่อยตรงไหน มีตรงไหนที่อยากให้ใครเข้าใจ แค่ยอมรับความรู้สึกโดยไม่ตัดสิน ไม่เร่งให้หายเจ็บปวด ใจก็เริ่มรู้สึกว่า ฉันไม่ต้องสู้คนเดียว และนั่นคือจุดเริ่มของความใจดี ใจดีเริ่มที่การฟัง แล้วพบกันในมุมฝึก1นาทีใจสงบตอนหน้าค่ะ กับครูปิ๊ง เสียงนำสมาธิและพลังจักระ สวัสดีค่ะ